สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ คุณอยู่กับผมครับบิน 1757 ฮะและนี่ก็คือรายการภาพที่ 37 นะครับผม EP นี้เราจะมาพูดคุยกันกับเรื่องที่ค่อนข้างสบายๆนะครับ แล้วก็มีคำถามมาเยอะเหลือเกินว่าสรุปแล้วเนี่ย Leica M เนี่ยมันดีจริงไหมฮะ เดี๋ยว EP นี้ผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับ ถึงข้อดีและข้อเสียของกล้อง Leica นะฮะ โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับที่ผมอยากจะพูดก็น่าจะเป็นเรื่องของข้อเสียของ Leica ก่อนแล้วกันนะครับ กล้อง Leica นี้นะครับไม่มีระบบอะไรที่มันไฮเทคหรือว่าที่มันทันสมัยเลยครับ ถ้าจะพูดกันเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย Leica น่าจะรั้งอันดับท้ายๆเลยนะฮะแบบท้ายมากท้ายแบบกล้องยี่ห้ออื่นเขามีระบบ auto focus ที่ดีจับ eye tracking ตาไปหมดแล้ว อย่างเช่นตัวที่ถ่ายผมอยู่เนี่ยสามารถโฟกัสที่ตาได้ด้วยได้แบบนี้ได้เลยอ่ะโอเคดิแต่ว่าถ้าเป็น Leica M Rangefinder เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังทำไม่ได้เลยครับผมคิดดูดิ Leica ก็ยังคงยึดถือ traditional ที่ใช้มาตลอดนะครับ ก็คือ Leica ใช้ระบบ Rangefinder นะฮะก็คือจะใช้วิธีการหาระยะกะระยะนะครับ โดยมีระบบ parallax ของกระจกทั้งสองด้านนี้นะครับ โอเค แล้วมันดีไหม ผมว่าเอาจริงๆนะ ถ้าพูดตรงๆนะ ถ้าจะตอบว่าดีไม่ดีเนี่ยก็น่าจะพูดได้ยากนะครับ เพราะว่าหนึ่งเอยกล้องก็ไม่มีระบบ auto focus แล้ว Leica ก็ชอบทำอะไรที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นด้วย ข้อดีข้อเด่นของ Leica อีกข้อหนึ่งก็คือรู้ว่าอาจจะเป็นข้อแย่ก็ได้นะ ชอบทำอะไรแปลกครับ อย่างเช่นออกกล้อง Leica ที่ไม่มีระบบวัดแสงมา ก็คือ Leica ฟิล์ม MA นะฮะ ออกกล้อง Leica ที่ไม่มีจอข้างหลัง คือถ่ายแล้วห้ามดูรูปอะต้องไปดูในคอมทีเดียวอะก็คือ Leica MD นะฮะ แล้วก็ที่สุดๆเลยก็คือออกกล้องดิจิตอลที่ถ่ายได้เฉพาะขาวดำอย่างเดียว ก็คือ Leica M Monochrome นะครับ ออกมาเยอะแยะมากมาย แล้วพี่แกก็ดันขายดีอีก โอ้โห มันก็พูดได้ยากอะ่ะ ผมว่าการที่จะบอกว่ากล้องมันดีไม่ดีเนี่ย เอาถ้าพูดกันตาม fact เลยนะว่าโอเค Leica ไม่ได้เป็นกล้องที่มีเทคโนโลยีที่ดีที่สุดแหละ โอเค อันนี้เรายอมรับเลยว่าไม่มีนวัตกรรมอะไรที่มันดีมากๆเลยระบบยังใช้ระบบเก่าอยู่ แล้วข้อดีของมันล่ะ ข้อดีของมันก็คือ ผมว่ามันมีดีไซน์ที่ไม่ว่าจะกี่รุ่นกี่ยุคกี่สมัยนะครับ มันเปลี่ยนแปลงน้อยมากนะฮะ ผมว่ามันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์การจับถือหรือว่าความคุ้นเคยครับ คุณก็จะสามารถเดาได้ว่าคุณจะได้อะไรจากการเสียเงินในการซื้อ Leica นะ คุณรู้อยู่แล้วมันไม่ได้ระบบอะไรมากมายหรอก พูดถึงตัวผมเองเนี่ย ผมชอบการถ่ายภาพด้วย Leica ผมชอบกระบวนการของมัน เวลาที่เราค่อยๆปรับ F ค่อยๆปรับรูรับแสง แล้วก็ค่อยๆกดชัตเตอร์ ค่อยๆถ่ายอย่างเงี้ย มันทำให้เรามีสมาธินะฮะ แล้วก็เมนูของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่า Simply มากครับ มีปุ่มอยู่ข้างหลังแบบไม่กี่ปุ่มอะน้อยมาก เมนูก็แบบไม่ซับซ้อนอะเวลาเราไปใช้กล้องแบรนด์อื่นๆอย่างเงี้ย ผมมักจะงงตลอดเลยว่า โอ้โหแม่ง ปุ่มอะไรไม่รู้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย แล้วก็แบบงงมากเลย คือ Leica มันทำให้มีความแบบ simplicity ที่สุดนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าเอาเท่าที่จำเป็นในการใช้งานอะเรียกว่าไม่มีแบบถ้าเปรียบเป็นรถก็ไม่มีกระจกไฟฟ้าไม่มีอะไรให้เราอะระบบอำนวยความสะดวกอะไรไม่มีเลย มีน้อยมากก็จะเป็น option ที่เราต้องเสียเงินเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ส่วนเรื่องเซนเซอร์เนี่ยเขาก็พัฒนาตามเทคโนโลยีนะฮะก็ใช้เซนเซอร์รุ่นใหม่ใช้ BSI เหมือนกันอะไรประมาณนี้สำหรับ Leica M11 นะครับที่สำคัญที่สุดที่ผมชอบก็คือชอบภาพที่ได้จากกล้อง Leica ฮะมันมี character แบบเฉพาะตัวมันมีมิติมันมีอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะเลนส์ของเขาเนี่ยขนาดเราก็เอาไปใช้กับกล้องอื่นเนี่ยผมต้องยอมรับว่า Leica มีเลนส์ที่ดีนะอันแรกเรายอมรับแล้วว่าเทคโนโลยีหรือว่าระบบอำนวยความสะดวกของมันแม่งห่วยมากเลยแต่ว่ามันมี เลนส์ที่ดีคุณภาพของแก้วนี่คือไว้ใจได้เลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าผมบอกว่าดีหมายความว่าผมชอบแต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ได้ซึ่งมันก็อาจจะแปลว่าไม่ดีสำหรับคนอื่นซึ่งในความเป็นจริงแล้วคำว่าดีไม่ดีเนี่ยมันจับต้องได้ยากเลยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของความชอบและไม่ชอบมากกว่าเพราะฉะนั้นผมจะสรุปให้เลยว่า จริงๆแล้วกล้อง Leica M ดีไหมผมบอกว่าถ้าสำหรับคนที่ชอบนะชอบอะไรแบบ manual ชอบให้กระบวนการนะครับในการถ่ายชอบนู่นชอบนี่ไม่ได้แบบชอบความรวดเร็วอะไรอย่างนี้เท่าไหร่แต่ดิจิตอลก็เร็วอยู่นะแล้วก็รู้สึกว่าชอบอะไรแบบอย่างเงี้ยชอบแบบ ชอบอะไรเดิมๆไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเนี่ย Leica เหมาะการที่เราจะบอกว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรเนี่ยเราต้องได้มีโอกาสเปรียบเทียบใช่ไหมอย่างน้อยเราก็อาจจะได้ลองอาจจะไม่ต้องลองเป็นเจ้าของก็ได้ครับลองสัมผัสดูลองศึกษาดูทางตรงนั้นข้ามนะครับด้วยราคาของมันเนี่ยก็แพงกว่ากล้องแบบแบรนด์อื่นมากแล้วเทคโนโลยีก็ไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย แบบระบบไม่มี auto focus ไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าคนที่ชอบเทคโนโลยีหรือว่าคนที่ต้องการแบบความเร็วในการถ่ายภาพกีฬาอย่างเงี้ยโอ้โห Leica ทำได้ไหมทำได้แต่ทำได้ยากถามว่าสู้กล้องรุ่นอื่นๆที่สำหรับสปอร์ตได้ไหมผมคิดว่าคงน่าจะสู้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบและมันน่าจะเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าเอามากๆเลยครับสำหรับกล้องแพงๆที่เราต้องเสียเงินและที่สำคัญที่สุดก็คือเราไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าให้ผมสรุปนะกล้องที่ดีนะสำหรับผมผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกล้องที่ ทำให้เราอยากออกไปถ่ายภาพครับผมอันนี้คือข้อดีเลยกล้องอะไรก็ได้ครับขนาดผมเองเนี่ยผมยังแอบกลับมาชอบเดี๋ยวเอามาให้ดูโชว์ให้ดูเลยผมก็ยังชอบกระบวนการของ Rolleiflex นะวิธีการแบบโฟกัสช้าๆอะไรเงี้ยผมก็ชอบไง แล้ว ผมว่าจริงๆแล้วบางทีเราเบื่อๆเนี่ยกล้องตัวไหนก็ได้อะที่มันทำให้เราอยากถ่ายรูปแบบมันดีหมดเลยที่สำคัญที่สุดนะครับกล้องมันออกแบบมาให้คุณเอาไปถ่ายรูปนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะคำแนะนำก็เลยว่าถ้ามีกล้องก็เอากล้องไปถ่ายรูปนะครับสุดท้ายแล้วครับกล้องที่ดีที่สุดนะครับก็อาจจะเป็นกล้องที่คุณมีอยู่แล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เราสามารถอยู่ร่วมกันในความชอบที่แตกต่างกันได้นะครับผมเพราะฉะนั้นไม่มีกำแพงเรื่องการถ่ายภาพนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับและเดี๋ยวกลับมาพบกับภาพที่37ใน EP ถัดไปนะครับผมทาง YouTube Channel 1757 และทาง Podcast Spotify เลยนะครับก็วันนี้มาแบบสั้นๆครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ